สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ในวันนี้เราก็จะมาพบกันในเรื่องของการคูณนะคะ โดยวันนี้เราจะมีตัวตั้งมากกว่าสามหลักนะคะ กับตัวคูณที่มีสามหลัก เราไปดูกันนะคะ วิธีการคูณนะคะ ในลักษณะที่เราเจอโจทย์แบบนี้ เช่น เจ็ดร้อยเก้า คูณด้วย สองพันห้าร้อย นะคะ วิธีการคิดหาคำตอบของข้อนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะตั้งตัวมากไว้ด้านบน แล้วตั้งตัวน้อยไว้ด้านล่างนะคะ เรามาดูกันว่าหลักการคิดครูจะขอใช้ตัวคูณเนี่ย ตัวคูณที่มีสามหลักนะคะ เราจะเอา เจ็ดร้อยเก้า เนี่ยเป็นตัวคูณนะคะ เจ็ดร้อยเก้า ที่มีสามหลักนี้ใช้เป็นสามสี อย่างที่ครั้งก่อนคุณครูได้สอนไป อ่า มาดูกันนะคะ ขั้นแรกตั้งโจทย์ก่อนนะคะ ก็คือ สองพันห้าร้อย นะ อ่ะ แบบนี้นะคะ สองพันห้าร้อย คูณด้วย เจ็ดร้อยเก้า ดังนั้นนักเรียนก็ต้องเอาสีขึ้นมานะคะ สีแรกที่จะใช้ก็คือเอาสีชมพูนี้นะคะ คือเลขหลักหน่วยคือเลขเก้า โอเคเนาะ ต่อไปตัวถัดไปขอใช้สีม่วงก็คือเลขหลักสิบก็คือเลขศูนย์ และสุดท้ายขอใช้เป็นสีเขียวนะคะ ก็คือหลักร้อยก็คือเลขเจ็ดนั่นเอง โอเคนะคะ ต่อไปเรามาเริ่มการคูณกันเลยนะคะ การคูณในหลักแรกที่เราจะคูณก็คือหลักหน่วย หลักหน่วยในที่นี้คือเลขเก้านะคะ จำได้ไหมเอ่ยครั้งที่แล้วคุณครูสอนไว้ว่า ถ้าครูจะคูณเลขด้วยตัวใด ให้มันเริ่มตรงกับเลขตัวสีนั้นนะคะ อย่างเช่นเก้าอยู่ในหลักหน่วยแล้วสีชมพูเนี่ย ครูก็จะเอาผลคูณตัวแรกเนี่ยใส่ไว้ตรงกับเลขเก้า เช่น อันแรกเก้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ ครูก็ใส่ศูนย์ช่องนี้เลย เพราะเห็นไหมคะว่ามันตรงกับเลขเก้านะคะ แบบนี้นะ ต่อไปนะคะ เอาเก้าไปคูณศูนย์ก็ได้ศูนย์ ถัดไปเอาเก้าไปคูณกับห้าได้สี่สิบห้า ใส่ห้าแล้วทดสี่ ต่อไปเอาเก้าคูณสองได้สิบแปดนะคะ ทดสี่เป็น ยี่สิบสอง นะคะ ก็ใส่ไป เห็นไหมเอ่ย นะคะ ในบรรทัดนี้ก็จะได้มาแล้วเป็นสีชมพู ต่อไปอันถัดไปนะคะ เราก็จะเอาเลขศูนย์ไปคูณใช่ไหมคะ เลขศูนย์ในที่นี้อยู่ในหลักสิบ ดังนั้นเวลานักเรียนจะใส่ตัวแรกคำตอบผลลัพธ์ตัวแรกที่นักเรียนหามาได้ในหลักนี้ ที่หนูจะเอาไปคูณตัวแรกให้ใส่ให้ตรงกันกับสีม่วง เลขสีม่วงนี้นะคะ ก็คือสีม่วงมันเริ่มหลักไหน ก็ให้ใส่หลักนั้นเลย โอเคเนาะ มาดูกันนะคะ เอาศูนย์ไปคูณศูนย์ตัวนี้ได้ศูนย์ ต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะ เอาศูนย์ไปคูณตัวนี้ก็ได้ศูนย์ ก็ใส่ศูนย์ ต่อไปเอาศูนย์ไปคูณห้าก็ได้ศูนย์นะคะ ต่อไปเอาศูนย์ไปคูณสองก็ได้ศูนย์ ดังนั้นก็ใส่ศูนย์ไว้เลยแบบนี้ โอเคไหมคะ ต่อไปนะคะ ขออันถัดไปก่อน ก็คือเลขเจ็ดสีเขียวนะคะ เลขเจ็ดสีเขียวนี้ เราก็จะใส่ผลลัพธ์ตัวแรกที่เราเอาเจ็ดไปคูณเนี่ยให้ตรงกับเลขหลักเจ็ดนี้นะคะ เลขเจ็ดนี้อยู่ในหลักร้อย เราก็เริ่มใส่ผลลัพธ์ในหลักร้อยนี้เลย โอเคนะคะ ไปเริ่มกันค่ะ เจ็ดคูณศูนย์นะคะ ได้ศูนย์ ต่อไปเจ็ดคูณศูนย์ก็ได้ศูนย์ เจ็ดคูณห้าได้สามสิบห้า ใส่ห้าทดสามนะคะ ต่อไปเจ็ดคูณสองได้สิบสี่ ทดสามเป็นสิบเจ็ด แบบนี้ โอเคไหมคะ อ่า ต่อมา นักเรียนเห็นไหมเอ่ย ว่าช่องว่างๆที่หายไปเนี่ย ก็คือเลขศูนย์นั่นเอง จำได้ไหม ดังนั้นวันนี้ครูขอใช้เลขศูนย์เป็นดินสอสีดำเนาะ แบบนี้ โอเคไหมคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนนำคำตอบที่ได้ในสามบรรทัดนี้มาบวกรวมกันไปดูกันนะคะ บวกรวมกันได้ ศูนย์บวกศูนย์ได้ ศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์ได้ ศูนย์ ห้าบวกศูนย์บวกศูนย์ได้ ห้า สองบวกศูนย์บวกศูนย์ได้ สอง สองบวกศูนย์บวกห้าได้ เจ็ด แล้วก็ใส่เลขลงมานะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นคำตอบข้อนี้ เนาะ นักเรียนเมื่อได้คำตอบแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนเนี่ยเอาไปตอบเป็นตัวเลขไทยด้านล่างนั่นเองนะคะ อ่า ไปตอบกันเลย เป็นหนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสองพันห้า ร้อยนั่นเอง แบบนี้นะคะ ก็เสร็จแล้วหนึ่งข้อ โอเคนะคะ ต่อไปไปดูตัวอย่างข้อที่สองกัน ตัวอย่างในข้อที่สอง นักเรียนเห็นไหม โจทย์ก็จะมีตัวเลขที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นเวลาที่นักเรียนทำให้เอายึดตัวมากเลขที่มีหลักมากไว้ข้างบนนะคะ มันก็จะสะดวกต่อการคูณของนักเรียน อ่ะ ไปดูกันนะคะ เพราะฉะนั้นในที่นี้ก็คือ หกร้อยเก้าสิบห้า คูณด้วย แปดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบ ดังนั้นในที่นี้คุณครูขอเอา แปดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบ เป็นตัวตั้งก็เขียนเลยนะคะ ใส่ลงไปตามช่องให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อเวลาเราคูณเนี่ยเราจะไม่ใส่ลูกน้ำก็ได้นะคะ ป้องกันการสับสนเนาะ เราค่อยไปใส่ตรงคำตอบสุดท้ายและตอบทีเดียว ต่อไปนะคะ ตัวคูณของเราคือเลข หกร้อยเก้าสิบห้า หกร้อยเก้าสิบห้า นี้นะคะ คุณครูให้ใช้เป็นสีแบบเดิมนะคะ เพราะนั้นมีสามตัวใช้สามสีนะคะ อ่ะ สีแรกคุณครูขอใช้เป็นสี ฟ้านะคะ ก็คือเลขห้า หลักหน่วย ต่อไปหลักถัดไปขอใช้เป็นสีแดงก็คือเลขเก้าอยู่ในหลักสิบ และอันสุดท้ายขอใช้เป็น สี ม่วงนะคะ ก็คือเลขหกอยู่ในหลักร้อยนั่นเอง แบบนี้นะคะ อ่ะ ต่อไปเรามาทำการคูณกันนะคะ อ่ะ ไปช้าๆนะคะ เดี๋ยวบางคนไม่ทัน อ่ะ เริ่มจากตัวแรกก็คือเอาหลักหน่วยก็คือเลขห้า ไปคูณนะคะ โดยผลลัพธ์ของเลขห้าตัวแรกให้ใส่ให้ตรงกับเลขห้า ที่มันตรงอยู่แบบนี้นะคะ ตรงจุดสีแดง โอเคนะคะ อ่ะดู ห้าคูณศูนย์ได้ ห้า เอ้ย โทษค่ะ ห้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ ห้าคูณสามได้สิบห้า ใส่ห้าทด หนึ่ง ห้าคูณเจ็ดได้สามสิบห้าทดหนึ่งเป็น สามสิบหกใส่หกทดสาม ต่อไปห้าคูณสองได้สิบทดสามเป็น สิบสามใส่สามทดหนึ่ง ต่อไปเอาห้าไปคูณกับแปดได้สี่สิบทดหนึ่งเป็น สี่สิบเอ็ด นักเรียนก็เขียนไว้แบบนี้นะคะ ก็เสร็จแล้วในหลักหน่วย ต่อไปไปดูในหลักสิบ หลักสิบในที่นี้คือเลขเก้า เก้าอยู่ในหลักสิบ เพราะนั้นเราต้องเริ่มให้มันตรงกับเลขเก้า เห็นไหมคะ คำตอบตัวแรกให้มันตรงกับเลขเก้าไปเลย ไม่ต้องเอาไปคำนึงศูนย์ด้านหลังนะ ก็คือเก้ามันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ นักเรียนก็ใส่ให้มันตรงก็คือช่องนี้เลย อ่ะ เราไปเริ่มคูณกันเลยนะคะ เก้าคูณตัวแรกก็คือเก้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ ต่อไปเก้าคูณสามได้ยี่สิบเจ็ด ใส่เจ็ด แล้วทด สอง ต่อไปเอาเก้าไปคูณเจ็ดนะคะ เก้า เจ็ด หกสิบสาม ทดสองเป็นหกสิบห้า ใส่ห้าทด หก ต่อไปเอาเก้าไปคูณกับสอง เก้า สอง สิบแปด นะคะ เก้า สอง สิบแปด สิบแปด ทดหกได้ยี่สิบสี่ ใส่สี่ ทดสอง นะคะ และสุดท้ายเก้าคูณแปดนะคะ เก้า แปด เจ็ดสิบสอง บวกกับอีกสองก็กลายเป็นเจ็ดสิบสี่นั่นเอง นะคะ แบบนี้ ต่อไป เราไปดูเลขถัดไปนะคะ คือเลขหลักร้อยก็คือเลขหกนั่นเอง เราจะเอาเลขหกเนี่ยไปคูณกับในแต่ละตัว แต่ผลลัพธ์ตัวแรกของเลขหกที่เราไปคูณให้ใส่ตรงกับเลขหก เลขหลัก ร้อยที่อยู่ตรงนี้เลยนะคะะไปเริ่มกัน หกคูณตัวแรกก็คือหกคูณศูนย์ หกคูณศูนย์ได้ศูนย์ หกคูณสามได้สิบแปด ใส่แปดแล้วทด หนึ่ง ต่อไป หกคูณเจ็ด หกคูณเจ็ดได้สี่สิบสอง ทดหนึ่งเป็นสี่สิบสาม ใส่สามแล้วทด สี่ ต่อไปเอาหกไปคูณกับสอง หก สอง สิบสอง นะคะ สิบสองบวกสี่ได้ สิบหก ใส่หกทด หนึ่ง นะคะ ต่อไปเอา หกไปคูณกับแปดนะคะ หกคูณแปดได้สี่สิบแปด ทดหนึ่งเป็น สี่สิบเก้า นะคะ ก็ใส่ไป ต่อไปสุดท้ายนะคะ สุดท้ายเลย คุณครูบอกว่าช่องที่ว่างๆนี้คือเลขศูนย์ นักเรียนก็ใส่ศูนย์ไป แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วทำการบวกกันนะคะ ก็ได้ศูนย์ ห้าบวกศูนย์บวกศูนย์ได้ห้า หลักนี้หกบวกเจ็ดได้สิบสาม ใส่สามทดหนึ่ง นะคะ ต่อไปเอาสามบวกห้าบวกแปดแล้วทดหนึ่งเป็นสิบเจ็ดใส่เจ็ดทดหนึ่งนะคะ ต่อไปบวกกันนะคะหนึ่งบวกสี่เป็นห้า ห้าบวกสามเป็นแปด แปดทดหนึ่งเป็นเก้า ต่อไปสี่บวกสี่บวกหกได้สิบสี่ใส่สี่ทดหนึ่ง เจ็ดบวกเก้าทดหนึ่งเป็นสิบเจ็ดใส่เจ็ดทดหนึ่งและสุดท้ายสี่ทดหนึ่งเป็นห้านั่นเองนะคะ เมื่อได้คำตอบแล้วนะคะ นักเรียนก็เอาคำตอบที่ได้ไปเขียนเป็นตัวเลขไทยนะคะ ใส่ลูกน้ำหน่อยนะคะ ก็คือได้ห้าสิบเจ็ดล้านนะคะ สี่แสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบนั่นเองนะคะ อ่า นักเรียนเห็นไหม การที่นักเรียนใช้สีเข้ามาช่วยนะคะ มันจะทำให้นักเรียนเนี่ยไม่ลืมการเติมศูนย์ด้านหลังนั่นเองนะคะ ทวนอีกรอบนึงนะ อย่างเช่น ห้า ผลลัพธ์ตัวแรกก็ให้ใส่ตรงกับเลข ห้า เก้า อยู่ในหลักสิบนะคะ ผลลัพธ์ตัวแรกก็ให้ใส่ตรงกับหลักสิบ และ หก อยู่ในหลักร้อย ก็ให้ใส่ผลลัพธ์ตัวแรกให้มันตรงกับ หก ที่อยู่ในหลักร้อยแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วศูนย์ด้านหลังค่อยมาเติมก็ได้นะคะ เมื่อเสร็จนักเรียนก็ทำการบวกออกมาก็จะได้ผลลัพธ์ วิธีการนี้จะช่วยให้นักเรียน หนึ่ง ไม่ลืมเติมศูนย์นะคะ สอง ทำให้เห็นการทดได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ นักเรียนจะมองออกเลยว่าอันนี้คือตัวทดของเลขห้าที่เราคูณมาแล้ว อันนี้คือตัวทดของเลขเก้าที่เราคูณมาแล้ว และนี่สีม่วงก็คือตัวทดของเลขหกที่เราคูณมานะคะ มันก็จะแบ่งแยกกันออกมานะคะ เพราะฉะนั้นการคูณจะง่ายขึ้น ถ้า หนึ่ง นักเรียนใช้สีเข้ามาช่วย สอง นักเรียนต้องท่องสูตรคูณให้แม่น สำหรับงานในวันนี้นะคะ คุณครูฝากงานไว้นะแบบฝึกหัดในหน้าที่ ห้าสิบสาม ให้นักเรียนเนี่ยทำเฉพาะแสดงวิธีทำและตอบมานะคะ โดยให้ใช้วิธีการแบบเดิมคือให้ใช้สีเข้ามาช่วย นะคะ ก็คือในแต่ละหลักเนี่ยใช้สีที่ต่างกันแบบเดิมนะคะ แบบตัวอย่างที่คุณครูยกตัวอย่างไปให้ดูสองข้อนะคะ แบบนี้นะคะ ใครไม่เข้าใจสามารถเปิดย้อนกลับไปดูได้นะคะ วิดีโอเปิดย้อนกลับไปดูได้นะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยมีงานอยู่ที่หน้า ห้าสิบสาม มีอยู่สองข้อนะคะ ทำหมดเลยนะคะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูฝากงานไว้เพียงเท่านี้ และอย่าลืมทบทวนเกี่ยวกับการคูณนะคะ